จังหวัดลพบุรีค่ะ ติดตามการเตรียมความพร้อมการต้อนรับนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่จะเดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการที่อำเภอชัยบาดาลและเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีค่ะ เป็นประธานการประชุมติดตามการเตรียมความพร้อมการต้อนรับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่จะเดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการที่อำเภอชัยบาดาล และเป็นประธานในพิธีเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมคณะรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มาร่วมในพิธีค่ะโดยมีนายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่ง จังหวัดลพบุรี คณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ทหาร ตำรวจส่วนราชการ คณะกรรมการการจัดงาน ภาคส่วนต่างๆ เข้าร่วมประชุม ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรีสำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะ เพื่อติดตามความพร้อม ภารกิจที่มอบหมายให้กับภาคส่วนต่างๆ เพื่อให้มีความพร้อมในการต้อนรับนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีที่จะเดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการ อำเภอชัยบาดาล และเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ